นำทุกท่านเข้าสู่การ นำเสนอในเรื่องการทำความสะอาดนะครับ การเช็ดโตเนาะ มาเล่าเรื่องการเช็ดโตบน บน บนธาตุขันธ์บนสังขารเพิ่นนะครับ เรื่องการทำความสะอาดก็จะมีการเช็ดตัวนะครับ ส่วนใหญ่เนาะ ก็จะมี อันดับแรกเลยก็จะมีศีรษะนะครับ เพราะว่าถ้านอนนานเนี่ยจะมีรังแคขึ้นมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสระผมนี่ก็สำคัญนะครับ อันนี้นะครับ การสระผมก็ดูประเมินสภาพก่อนว่า ทุกท่านน่าจะมีประสบการณ์ในเรื่องการเช็ดตัวให้คนไข้แล้วมันบอกครับมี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 หรือว่าเนาะ อาจารย์ นิดหน่อยแล้วนะครับแต่ ก็เป็นการถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับในวันนี้นะครับ ในเรื่องการสระผมเนาะสระผมก็จะมีประเมินสภาพก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมยาวผมสั้นหรือว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับส่วนใหญ่ที่ดูแลคือเป็นพระสงฆ์ครับหรือว่ามีท่านโยมพร้อมครับ พระดูแลพระใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ว่าถ้าท่านนอนนานก็จะมีเป็นคราบเป็นอะไรอยู่นะครับมีอยู่ในครับร่างแค่นี้ ก็จะมีอยู่นะครับจากจากที่เคยดูแลมาเพราะฉะนั้นการสระผมนี่เป็นสำคัญนะครับตรงนี้ ครับ เดือนหนึ่งปลงผมคนหนึ่งก็จะเป็นการดูแลความสะอาดอย่างหนึ่งที่ที่พระท่านดูแลให้นะครับ ในระหว่างในระหว่างเดือนนั้นก็อาจจะมีสระผมให้ท่านได้นะครับอาจจะเป็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนั้นก็ประเมินดูก่อนว่าเป็นอะไรเป็นตามเหมาะสมบอสินะครับเนาะแล้วก็อธิบายก่อนนะครับบอกท่านก่อนแต่บางบางองค์ท่านก็ความรู้สึกตัวท่านจะลดลงแล้วแต่ก็ต้องบอกนะครับถ้าเป็นผมผมก็ย่านบาปเนาะถ้าเป็นโยมก็ก็เลยว่าขออนุญาตขอโอกาสครับหลวงพ่อหลวงตาครูบาอาจารย์ขออนุญาตในการสระผมครับผมแล้วก็ดำเนินการไปนะครับเสร็จแล้วก็จะล้างมือก่อนนะครับต้องล้างมือก่อนทุกครั้งแล้วก็เตรียมของใช้ให้เรียบร้อยครับ ของใช้มีอะไรบ้างนะครับของเราก็จะมีเป็นถังน้ำนะครับถังน้ำไว้รองนะครับถังน้ำไว้รองนะครับแล้วก็ อ่างน้ำที่เจาะรูบางทีก็อาจจะดัดแปลงเอานะครับที่ว่ามารองที่บริเวณศีรษะของท่านหรือหรือว่าอาจจะดัดแปลงเอาถังน้ำวางไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วก็ผ้ายางรองใต้คอนะครับผ้าเช็ดตัวสักสองผืนนะครับผ้าเช็ดตัวสักสองผืนแล้วก็แชมพูสระผมอันนี้ก็ตามตามสะดวกเลยครับบางบางองค์นี่ผมเคยเห็นพระที่ท่านดูแลพระนะท่านจะมีครีมนวดด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับดูตามความเหมาะสมเท่าผิวเนี่ยท่านแห้งมากก็อาจจะได้ใช้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็จัดสถานที่ให้เป็นที่มิดชิดหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ให้ท่าน เป็นที่เปิดเผยต่อสาธารณะนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็อาจจะมีเตียงนะครับอ่างสระผมนะครับนะครับ แล้วก็มีของใช้นะครับ เรียนให้หรือว่ากราบ พระแล้วขออนุญาตแล้วนะครับก็จะเลื่อนนะครับท่านทะแยงมานอนบริเวณที่ข้างๆเตียงนะครับเสร็จแล้วใช้ผ้าเช็ดตัวนี้ปิดบริเวณหน้าอกท่านด้วยนะครับแล้วก็รองใต้คอนะครับแล้วก็ใช้ผ้ายางนั่นแหละรองที่บริเวณหลังศีรษะเนี่ยนะครับแล้วก็เอาลงไปเอาไปต้มใส่คุนะครับนะในในถังนะครับแต่ถ้ามีเป็นแบบถ้าจะใช้นวัตกรรมที่เป็นแบบเป็นคล้ายๆของเด็กนะครับที่มีที่รองคอเสร็จแล้วเราอาจจะเอาเป็นอ่างนั้นก็ได้แต่ว่าน้ำมันอาจจะเยอะแล้วแต่ท่านจะดัดแปลงเอาอันนี้ก็ใช้ได้หมดนะครับ นะครับ แล้วก็ต้องที่สำคัญคือสำลีครับต้องอุดหูนะครับ เคยมีอันน้ำเขาหูพังหูยานบาปเลยครับเพราะว่าสิติดโรคให้เพื่อนนะครับจะเป็นหูน้ำหนวงอย่างอีกนะครับต้องอุดหูท่านไว้นะครับต้องอุดหูเสร็จแล้วก็ใช้ขันราดนะครับหรือถ้ามันมีข้อจำกัดมากกลัวที่จะไปโดนหน้าโดนอะไรท่านเนี่ยมีที่ครอบไว้ก็ได้ข้างหน้านะครับคล้ายๆกับที่ที่คาดผมหรือคาดอย่างนั้นนะครับกันไว้ไม่ให้น้ำไหลมาเข้าตาก็ได้ครับแต่นั้นก็ใช้คาดได้เสร็จแล้วก็เทน้ำลงไปหรือเช็ดเอาก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ค่อยสระผมเบาๆนะครับ อย่า ก็อาจจะใช้ถุงมือก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าท่านอาจจะมือเป็นแผลหรืออะไรเนี่ยถ้าไม่สบายใจก็ใส่ถุงมือได้นะครับแต่ถ้าไม่มีจริงก็มือเราเนี่ยนะครับถ้ามีแผลมีอะไรก็สามารถใช้ได้ครับเสร็จแล้วก็เกาให้เพื่อนเบาๆนะครับว่าตัวต้องเอาให้ให้จนถึงขั้นเลือดออกนะครับเนาะก็อ่าล้างแค่อะไรนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาดครับก็จะเสร็จขั้นตอนระวังอย่างเดียวครับระวังน้ำเข้าตากับเข้าหูนี่นะครับสองอันเนี่ยครับเข้าปากสามารถกับอีกนะครับว่ายากเลยครับผมตายแล้วอะไรนะครับ นะครับแล้วก็อาจจะคุยนั่งนะครับโอ้ยตอนนี้มีแล้วสบายมากเนาะนะครับเพราะบางทีก็นวดศีรษะไม่เป็นการนวดให้น้ำดีครับสบายอยู่เลยครับทางเถื่อถ้าได้น้ำอุ่นๆนี่ก็จะดีนะครับแต่ขันย่ำย่ำห่อนหลายก็อาจจะให้น้ำเย็นนิดนึงครับผม แต่บางองค์นี่ที่เท่าที่เคยทำก็ใช้ผ้าเช็ดนี่แหละครับใส่ผ้าเช็ดเลยครับชุบน้ำเช็ดเลยนะครับแต่เช็ดหลายครั้งหน่อยเพราะผมท่านบางทีก็ยาวนะครับจะมีแชมพูหรือสบู่ที่ค้างอยู่ครับนะครับเสร็จแล้วก็ล้างมือให้สะอาดก็เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เป็นการจบขั้นตอนครับในการสระผม ต่อไปจะเป็นการเช็ดตัวนะครับเช็ดตัว เช็ดตัวนี่ก็จะมีเช็ดตัวแบบ ส่วนใหญ่ก็จะมีสองแบบครับ เช็ดตัวแบบที่ท่านแบบว่าเป็นนอนแบบบกันบตีบกิ้งเลยนะครับอันนี้เป็นการเช็ดตัวที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เลยล่ะนะครับ คอมพิวเตอร์บาร์อะไรเนี่ยคือเฮ็ดถึงเมื่อส่วนนะครับ ถ้าจะให้ดีก็พระคุณเจ้าเวลาเฮ็ดเฮ็ดเอ่อเช็ดตัวนี้มีมีผู้ซอยบ่ครับผม มีผู้เห็นซอยบ่ครับเออเน้นหน่อยมากครับ บางครั้งนะครับแต่ว่าหางก็เดือดเดือด
แล้วแต่แล้วแต่วัดแล้วแต่สถานที่
แบบ โอ้ช้าเดียวครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็มีมีผู้ซอยนั่นก็ดีครับผม เพราะว่าอันในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย อ่าอันนี้นี่บอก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 ไม่คือไม่เนาะเพิ่นตกเตียงก็มีเลยครับ <laughs> บึ้มลงไปอยู่ข้างล่าง มันก็รู้สึกว่าเป็นจังไดบ่แล้วนะครับอาเพิ่นเป็นอหย่างไปมันก็พอแห้งอีกแล้วครับเนาะ แม่เป็นตื้มเสด็จย่านบาปรอบสองเลยมันกำลังสองตอนนั้นกันวิ่งกันอ่ายกไม้กันเตียงขึ้นข้างนึงนะครับก็เลยถ้าจะให้ดีมีสองครับยืนขนาบขาสองเตียงเลยแห้งดีครับผม
ลงไปพอจะบ่ได้
ครับ <laughs> โอ้ยตายครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้สำคัญสำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะมีสองนะครับถ้าผมมีดีก็หลีกเลี่ยงกันหนึ่งเราต้องระวังนะครับถ้าเขาบริยุขันเขาต้องยกไม้กันเตียงขึ้นทุกเทื่อนะครับเนาะ ก็ประเมินสภาพคนไข้ก่อนนะครับเพิ่นพร้อมบ่แต่นี้นะครับมื้อนี้หนาวบ่นะครับหนาวหลายกันหนาวแห้งแบบโอ้ยเช็ดตัวนะครับทำตามหน้าที่เนาะอ่าเช็ดเช็ดอย่างเดียวนี่บางทีก็ถ้ามันไม่ไหวก็คือไม่ไหว หรือถ้าถ้าหนาวมากก็ต้องอาจจะต้องเป็นน้ำอุ่นเนาะครับเนาะ น้ำอุ่นหรือถ้าดูแล้วมันนั่นแต่ว่าถ้าไม่เช็ดเลยก็ไม่ได้เนาะครับเนาะอย่างเชื้อโรคมันสะสมเป็นบ่ครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเช็ดแต่ใช้น้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นเป็นหลักเนาะครับเนาะ
แปลกๆผมอย่างเดียว
แต่ <laughs> แล้วเราเนาะวันนี้เนาะ <laughs> นะครับอันนี้ก็ อาจจะสบายตัวเนาะบางทีก็ไม่ไม่ได้จริงๆนะครับก็เช็ดนะครับเช็ดนิดนึงแล้วก็ทาแป้งก็จะได้สบายบกขั้นบกค่ายมันบอกครับอ่า มันก็เป็นวิธีการที่ทำให้เพื่อนสุขสบายไม่ทุกข์ทรมานมากนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องอธิบายมันนั่นนะครับผมอ่าเนาะอันนี้ถ้าพวกผมนี่ต้องไปกราบขอโอกาสวันครับหลวงพ่อครูบาอาจารย์นะครับพอไปเห็นเลยกับบึ้มไปเลยปั๊บนะครับเพื่อนก็เลยเบิ่งข้างเทื่อมันเกิดน้ำตาไหลไปเลยครับก็เลยโอ้ยากบาปนะครับก็เลยต้องได้บอกหรือกราบอธิบายทุกครั้งครับผมเนาะ ล้างมืออันนี้ก็ล้างมืออันนี้ก็สำคัญเพราะว่าบางทีมือเราอาจจะสัมผัสสิ่งที่ไม่สะอาดมานะครับอาจจะไปบายเพื่อนเฮ็ดให้ตื้มมืออีกได้ครับเพื่อนจะเป็นไข้เป็นไอเป็นหวัดอีกเนาะเพราะฉะนั้นต้องล้างมือทุกครั้งนะครับเป็นไปได้ใส่ถุงมือครับหลวงพ่อมีถุงมือมาเนาะอ่าหลวงพ่ออยู่วัดมีถุงมือบ่ขนาด ถุงมือที่เฮ็ดงานโอ้ถุงมือแดงครับ เออ ก็พอใช้ได้อยู่เลยครับเอาก็ล้างนะครับเนาะล้างกับตากแดดไว้เนาะอ่าก็ได้ก็ได้อยู่คือกันแต่ว่าว่าแต่มันจะบ่ใส่ผลกันเนาะโอ้ถุงมืออันนี้ก็ดีได้ครับถุงมืออันนี้ก็ดีครับผมนะถุงมือเป็นยางพารา แต่ถุงมือแดงนี่ก็ก็ดีแต่ถุงมือคันเขาก็ผ้ากันอะไรเป็นถุงมือสีสีสมๆนิดนึงเนาะผมเนาะสีเหลืองเนาะก็ดีเลยครับ หมักเลยหลักนะเออดูดูสวยงามดูดูดีนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ใช้ได้ครับแต่ว่าขอให้ไม่ไปสัมผัสกับสารเคมีเนาะหรือสิ่งสกปรกเรามาล้างแล้วก็น่าจะพอใช้ได้แต่ถ้าจะให้ดีเป็นถุงมือที่ใช้แล้วทิ้งนะครับก็จะดีนะครับตัวนั้นกับกองหนึ่งประมาณเจ็ดสิบบาทครับเท่าเท่าที่เห็นนะครับอ่านะครับดีครับตัวนี้ก็หนึ่งป้องกันเราสองป้องกันท่านด้วยองค์ท่านที่นอนอยู่นะครับท่านอาจจะธาตุขันธ์คืออ่อนแอนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราเราแข็งแรงใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่เราสัมผัสกับท่านเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ปนเปื้อนไปได้เพราะฉะนั้นป้องกันไว้คือใส่ถุงมือนะครับใส่ถุงมือท่านก็จะได้ไม่นั้น ของใช้มีอะไรนะครับอ่างน้ำสองใบหนึ่งถึงสองใบ ให้ดีเป็นสองใบก็ดีด้วยครับเนาะอ่าเพราะว่าอันนึงเซ็ตนาอันนึงเซ็ตก้นมันบ่ครับเซ็ตโตมันบ่ครับถ้าเราสิไปเซ็ตก้นหรือเซ็ตนาอีกเอ๊ะเป็นยังไงมันบ่ครับกลับไปกลับมาโอ้ไม่อยากไปกลับอะไรว่าเป็นซื้อเลขกลับมา เพราะฉะนั้นมีทั้งสองก็ดีครับเนาะตะกร้าเล็กๆครับอ่าใส่สบู่ บีนี่ก็ได้ใส่บ่ครับ บ่ได้ใส่เนาะแป้งนะครับอ่า อ่าไม่ได้ใส่ขอโทษด้วยครับอย่าได้บาปด้วยไม้พันสำลีนะครับน้ำยาบ้วนปากยาสีฟันนะครับ อ่านะครับแล้วก็อาจจะมีชามรูปไตมันเป็นคือคือคือแบบเม็ดถั่วไหมครับมันจะเป็นชามพลาสติกนะ แถวร้านยี่สิบบาทอาจจะพ่อมีครับอันนี้ไว้ประกบแก้มเวลาเข้าล่างเช็ดปากเช็ดหยังสินะครับนะครับน้ำลาย ผ้าถูตัวสองผืนนะครับ แต่ผ้านี่คนละเอียดก็ผมอีกเด้ อันนี้ผ้าเช็ดหนาเด้ออันนี้ผ้าเช็ดโตเด้อมันแยกกันเลยเด้ออันนี้ผ้าเช็ดมองอ่ามองอวัยวะสืบไอ้เนี่ยอวัยวะที่ทายเงียวห้องน่ะ มองก้นมองกอยเนาะเพิ่นจะแยกไปเลยนะผ้าเพิ่นละเอียดกว่าด้วยนะครับเพิ่นดูแลห้างเพื่อจะอายเพิ่นว่าป้าเป็นขับที่ตัวนี้นะครับเนาะ ดูแลด้วยใจจริงๆครับ เสร็จแล้วชุดทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ นะครับถ้ามันติดเชื้ออาจจะต้องได้ใช้ทางเทือหมอเพิ่นไปโรงพยาบาลเพิ่นจะเอาให้เนาะนะครับเป็นเป็นถ้วยแล้วก็มีสำลีข้างในแล้วก็ใส่น้ำยานะครับน้ำยาเซฟลอนแต่ถ้าว่ามีใช้สบู่ได้ ผลการวิจัยเขาบอกไม่ต่างกันครับน้ำยากับสบู่ไม่ต่างกัน มันเท่ากับเอิ้นว่าซ้ำกันเนาะซ้ำกันเด้อแต่กัน เนาะ ถุงกระดาษถุงพลาสติกอันนี้ไว้ไว้ไว้ ไว้ทิ้งขยะสันเด้ ไว้ทิ้งขยะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นยายไว้เนาะไว้ยายไว้มันบ่ครับเป็นระเบียบเจ้าภาพนี่จะเป็นระเบียบกว่ากว่าอยู่ดอกนะครับมันจึงบ่เก็บนะครับ ตามรูปไตชุดนะครับอันนี้กับสถานที่นั่นเองครับต้องปิดผ้าม่านเพราะงั้นว่าโอเพนเลยบ่ได้เนี่ยต้องปิดปิดเพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับผมเนาะเจ้าหน้าที่แบบที่มีคนมาถ่ายคลิปป้าดมันไปออกอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องปิดอะไรให้เรียบร้อยมิดชิดเสด็จนอนลงปูเนาะนะครับ แล้วก็ ปิดพัดลม ปิดพัดลมปิด เปิดไฟอยู่ด้วยครับโมเป็นปิดไฟเนาะเดี๋ยวเห็นอีหละว่าจะอยู่นี่เนาะต้องเปิดไฟไว้ให้สว่างนะครับ เตียงต้องราบครับเตียงเตียงยุวัดนี่ส่วนใหญ่เป็นเตียงที่ไขไขขึ้นได้ป่ะครับผม หรือเป็นเตียงราบ บ่ เตียงราบ เตียงราบผมเก่ง แล้วก็เก็บของใช้บนเตียงพับอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ต้องแจ้งนะครับต้องแจ้งท่านด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเช็ด ถ้าเช็ดคนเดียวนะครับต้องเลื่อนเลื่อนท่านมาบริเวณที่ใกล้กับคนที่เช็ด นะครับใส่ผ้าอะไรครับใส่ผ้าห้องไปเลยผ้าพื้นนึงนะครับก็จะได้ดึงมาสะดวกไหมครับ แล้วก็เวลาเวลาเวลาที่ที่จะเอาผ้าเข้าไปรองท่านพลิกตัวท่านแล้วเอาผ้าพับพับนะครับพับให้มันตรงครึ่ง เสร็จแล้วก็เอาท่านนอนลงนะครับแล้วก็พลิกท่านมาอีกข้างหนึ่งเราก็คลี่ผ้าอีกข้างก็จะพอดีผ้าก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาจะสะดวกครับผมอันนี้คือการเช็ดนะครับ ถ้าหากว่าบางทีนี่ส่วนใหญ่เขาก็จะทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ก่อนนะครับ อ่านะครับหรือถ้าเราไม่ทำตรงนั้นก่อนเขาออกมาเห็นทั้งทั้งหนาก่อน นะครับอันขึ้นไหล นะครับแต่แต่ถ้าทำตรงอวัยวะสืบพันธุ์เวลานั้นแล้วไอ้ตรงไอ้ตัวถุงมือนี่ต้องถอดออกนะครับ แต่จะมาเซ็ตหนาเนาะบางคนไปเห็นมันมาเห็นมันมีเอ๊ะมันเป็นย้อนสอนเนาะมันไม่แนวแน่นอนครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำถ้าตรงตรงที่ปัสสาวะอุจจาระเรานะถ้าทำตรงนั้นก่อน ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยคือฟอกสบู่ เสร็จแล้วก็ใช้ ใช้ไอ้หม้อนอนนะครับที่เป็นหม้อที่ห้องทายนะ เออแล้วก็ล้างทำความสะอาดถ้ามันเคลอะเกินไปนะอาจจะต้องได้ถึงขั้นนั้นครับแต่ถ้าไม่ไม่เกิดมากก็ใช้สบู่ฟอกเสร็จแล้วใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยครับบีบฟองมาแล้วก็เช็ดออกนะครับ แต่ถ้าเพิ่นถ่ายเลอะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ตอนที่เช็ดตัวส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีถ่ายออกมาด้วยเพราะฉะนั้นเหตุผลที่ทำก็คือให้ทำความสะอาดตรงที่ถ่ายก่อน เราจะได้ทำที่อื่นจะได้สะดวกไม่ไม่เลอะนะครับ ก็จะเช็ดตรงนี้ให้สะอาดหมดโดยใช้ไอ้ถังถังนั่นแหละครับรองแล้วก็ล้างล้างอะไรให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วค่อยเช็ดซับทำความสะอาดให้ท่านแล้วมาเช็ดตัวแล้วก็ทิ้งถุงมือนะครับทิ้งซะเนาะนะเนาะ ไม่ไม่ใช้ต่อนะครับ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็เริ่มเช็ดตัวนะครับเช็ดตัวให้ท่าน เช็ดตัวนี้จะเช็ดเริ่มที่หน้าก่อน เนาะเอาที่หน้าก่อนจากหัวจรดเท้าเลยครับทีนี้นะครับค่อยๆทำไปนะครับใบหน้าดวงตาใบหูนะครับจมูกห้ามเชื่อกันในเบื้องอยู่เลยครับจะมีโทษนะครับมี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 ขี้มูกมีอย่างเนาะอ่าเขาก็ต้องได้อาจจะได้แค่ของเพิ่นนะครับผมอาจจะใช้คีมหนีบหนีบหนีบหนวดหนีบนี่นะครับเอาดึงออกค่อยๆเย็นเลยครับเด้อ ขามันแข็งหลายใส่น้ำชุบๆนิดนึงนะครับค่อยแค่ออกอาจจะได้ดูแลอยู่ตรงนี้ หูเหมือนกันนะครับเช็ดแต่ว่าระวังน้ำเข้าหูขั้นต้นบัตรนี่หมอเขาไม่ให้แหย่เข้าไปในหูนะครับ อันที่ไป อ่าตาม ตามร้านตัดผมเนาะก็จะแย่ให้นะอ่าตามหลักแล้วแพทย์เขาไม่ให้ทำเพราะขี้หูมันจะเข้าไปอุดข้างใน นะครับเนาะพยายามเฮ็ดเฮ็ดแต่ข้างนอกเนี่ยครับเพิ่นจะบ่ให้แคะการตัดบัตรไม่ให้แคะนะครับเนาะเช็ดทำความสะอาดแต่ข้างนอกก็พอนะครับเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ทำความสะอาดปากและฟันเนาะเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปเนาะ เสร็จแล้วก็เช็ดนะครับเช็ดใบหน้าเช็ดหูเช็ดแขนบริเวณไกลตัวก่อนเด้อันนี้ไกลตัวก่อนเนาะเช็ดรักแร้เช็ดอะไรนี่แหละครับเนาะ แล้วก็ค่อยมาเช็ดหน้าอกท้องแล้วก็เช็ดที่ใกล้ตัวนะครับเนาะ แล้วก็เช็ดขามือเท้านี่ต้องแช่นะครับเมื่อกี้ครูบาที่เพิ่นดูแลหลวงปู่ข้างบนนะโอ้เพิ่นแช่มือให้หลวงปู่หลวงตาเลยนะครับ แช่มือมันจะสบายนะครับเพราะว่ากันมือทั่วเด้อครับกันเพิ่นป่วยโดนนี่มันจะ ลอกเป็นคราบไหมครับเป็นคราบแล้วก็ต้องแช่นะครับแช่แล้วก็ล้างออกแล้วก็ค่อยตัดเล็บตัดเล็บเกิดก็ต้องจำหลายนะครับเด้อถ้าเพื่อนๆเป็นเบาหวานนี่เดี๋ยวมันจะเป็นแผล นะครับเอาให้พอดีถ้าถ้ายังยาวอยู่กับตะไบนิดนึงครับผมแต่ให้แยกนะครับมีตัดเล็บให้แยกให้เพื่อนหน่อยนะครับให้แยกของใช้ให้เพื่อน นะครับกระมังแช่ทั้งสองมือนะครับเสร็จแล้วก็มาขา ขาก็เหมือนกันครับเช็ดไกลตัวก่อนแล้วก็มาเช็ดใกล้ตัวเท้าก็ต้องแช่เหมือนกันนะครับ แช่เท้าด้วยก็จะมีคราบอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดเล็บนะครับค่อยๆเช็ดนะครับเนาะจะได้ เสร็จแล้วก็เช็ดหลัง เช็ดหลังเป็นเช็ดสุดท้ายนะครับต้องพลิกตัวมาบริเวณทางทางด้านผู้เช็ดนะครับเสร็จแล้วก็เช็ดด้านหลังให้ท่านนะครับ เช็ดด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับก็จะจบกระบวนการในการเช็ด ครับผมแต่ว่าถ้าท่านช่วยเหลือตัวเองได้อันนี้สิไข้แน่เนาะอ่า อ่าเอาหลวงพ่ออย่างเช่นอะไรส่วนใหญ่ที่ทำนี่ก็คือท่านจะ ท่านจะเช็ดหน้าเองศีรษะเองครับแต่บริเวณอื่นเช็ดให้ได้อยู่นะครับส่วนอื่นหรือ มือเท้าเราอาจจะแช่ให้ท่านเพื่อจะได้สุขสบาย น้ำอุ่นเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะครับอันนี้คือส่วน ส่วน ต่อไปก็จะเป็นการเช็ดทำความสะอาด ปากนะครับ ปากและฟันนะครับปากและฟันอันนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าไม่เชื่อนี่ไปเปิดเบิ้งปากเปิ้ลนี่เคลอะมาเลยเลยครับมีอะไรเต็มเลยเนี่ยเพราะเป็นเสลดนะครับเสลดจะเหนียวมากเลยครับเวลานั้นเพราะนั้นควรจะทำความสะอาดเช้าเย็นนะครับหรืออย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง นะครับปากนี่สำคัญมากนะครับ ปากและฟันนะครับอันนี้ก็ประเมินก่อนเนาะ ระวังท่านสำลักเลยนะครับถ้าเพื่อนความรู้สึกตัวเพื่อนไม่ได้เลย ก็ต้องได้ระวังครับบอกเพื่อนนะว่าแปรงฟันได้ครับเด้อวันนี้เด้อนะครับเพราะว่ามีปัญหาว่าเวลาแปรงฟันหรือล้างบ้วนปากไปเนี่ย เอาน้ำเข้าไปในปากเพื่อนเพื่อนสำลัก เพื่อนสำลักนี่งานไงนะครับมัน เป็นมานั่นแล้วครับ แม่ครับโอ้ยยากเลยเป็นปอดบวมนะครับอันนี้ยากเลยนะครับหลวงพ่อหลวงตาครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญครับแต่ขันเหตุเกิดอันตรายอีกครับปากฟันนี่เป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคอีกนะครับ นั่นแหละ หรือสำลักเข้าไปครับเป็นอีกมันเนาะสำลักเข้าไปในปอดเป็นยากอีกหรือปากฟันนี่เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคสารพัดนะครับที่คุณหมอท่านได้วิจัยมา เป็นไงอย่างไรปอดสมองมาเลยครับฟันนี่ อ่าเป็น เป็นเป็นไปทั่วไปที่เนาะโอ้เนาะนั่นแหละครับนะเพราะฉะนั้นนี่ปากนี่ก็สำคัญนะครับต้องทำความสะอาดนะครับ เตรียมอะไรมาครับแปรงสีฟัน อันเป็นเป็นปกติเป็นเป็นดูดีเนี่ยจะหน่อยแปรงสีฟัน ไม้พันสำลีนะครับ ไม้พันสำลีแต่ว่าไม้พันสำลีนี่ อ่าต้องแบบบนบนบนไปตะลุดเข้าไปในปากเปิ้นน้ำเด็กครับต้องระวังเนาะหรือว่าใส่ใส่คีบที่คีบนะ อ่าใส่คีบคีบที่มีไม้พันสำลีก็ได้ครับผมแต่ค่อยๆจะเอาออกไปเรื่อยๆครับเด้อจะไปอุดหูข้อเพิ่นเป็นยากเรื่องว่าครับผมอ่า เพราะฉะนั้นสำลีนี่ก็เป็นก้อนๆที่เหมาะสมน้ำยาบ้วนปากบางทีถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ใช้ยาสีฟันก็จะใช้น้ำยาบ้วนปากก็ได้นะครับเนาะ ชามรูปไตด้วยที่ผมบอกนะครับคือไตนะครับชามรูปไตคือทัวเนี่ยครับมาแหนบแก้มนะครับเนาะครูบาอาจารย์ กระดาษเช็ดปากทิชชู่นะครับก็ต้องมาซับท่านนะครับ ใช้ วาสลีนทาปากด้วยนะครับเนาะผ้าเช็ดตัวด้วยน้องเด็กนะครับเนาะลูกยางแดงเคยเห็นลูกยางแดงไหมครับ ลูกยางแดงด้วยเด้อ่าลูกยางแดงอันนี้ใช้สำหรับบีบน้ำเข้าไปได้ดูดน้ำออกมาได้ ก็จะมีสองอันแห้งดีครับ เอาบีบน้ำเข้าไปนิดๆแต่ว่าลูกลูกยางแดงนี่ก็บางที่เขาก็ใส่เดี๋ยวนี้เขาใส่ไส้ลิงแล้ว แต่ลูกยางแดงเขาใส่ดูดอกซัก แต่ว่าเวลาเวลาบ้วนปากคือฉีดน้ำเข้าไปเนี่ยใช้สำไอใช้ไซลิงก็ได้ ค่อยๆฉีดเข้าไป แต่ว่าเวลาดูดออกเนี่ยใช้ลูกยางแดงบีบออกไปมันจะดูดมากมันบอกครับอ่าไม่ให้มันสำลักนะครับนะครับ สถานที่ก็จะ ต้องเป็นที่ ปิดบังเลยครับเนาะอ่าเป็นส่วนตัวด้วยนะเออมันจะเป็นข้าวเป็นข้าวอีกแล้วแบบเนาะที่ไปออกโหนกระแสอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไขศีรษะให้สูงนะครับ จากสี่สิบห้าองศาเนี่ย นะครับกะว่าจะครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับขึ้นมากไม่ให้ไม่ให้นอนราบมากนะครับแต่ว่าบางบางองค์ก็ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้เพราะเพื่อป้องกันการสำลักนะครับเนาะไขศีรษะสูงนะครับ นี่นะครับวางผ้าเช็ดตัวเสร็จแล้วก็ แปรงฟันให้ท่านนะครับแล้วก็บ้วนปากอาจจะใช้สำลีนี่แหละครับไอ้ใช้ใช้สำลีเนี่ยเช็ดรอบปากท่านก็ได้นะครับ ถ้ามันมีฟันอยู่กับใช้สำลีหรือ ถ้ามันไม่มีฟันนะใช้ผ้าก็ได้ ใช้ผ้าก็ได้นะครับผ้าที่สะอาดแล้วนะครับชุบน้ำเช็ด แต่ว่าเขาก็ต้องมั่นใจตัวเองนั่นเลยครับว่าเพิ่นเพิ่นกับเขาบ่มีบ่มีโรคติดต่อนะครับ ใส่ถุงมือ เสร็จแล้วใช้ผ้าเนี่ยนะครับเช็ดเลยถ้าเพิ่นมีฟันนะครับถ้าเพิ่นมีฟันจะบาดมือเข้าครับผมเคยเห็นอยู่อันนี้ก็จะอันตรายนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเพิ่นไม่มีฟันนี่ได้ นะครับแต่ถ้าเพิ่นมีฟันนี่ก็ควรจะแปรงนั่นครับ บางทีก็อาจจะไม่ใช้ ยาสีฟันอะไรก็ได้ใช้พวกน้ำยาบ้วนปากเช็ดออกครับเช็ดออกถ้ามันไม่ได้เคี้ยวนะครับส่วนใหญ่จะให้ให้อาหารทั้งสายอย่างเป็นบ่ครับ อ่านั่นก็ใช้ใช้นี่แหละครับแปรงฟันเอาแปรงฟันเอาถ้าถ้าเพิ่นเป็นตาสำลักเข้ากับบอบอใส่อะไรใช้น้ำยาบ้วนปาก พวกอย่างแบบดิสตรีไปอย่างแบบ อ่านะครับนั่นแหละน้ำยาบ้วนปากนั่นแหละมีอยู่นะครับแต่ถ้านั้นก็ใช้ยาสีฟันก็ได้นะครับใช้ได้หลายรูปแบบ ใช้ไหมครับทำดีครับ